อันนี้จะเป็นเหรียญ1บาทใหญ่เห็นไหมยังอยู่ที่1บาทใหญ่อยู่1บาทใหญ่ อันนี้จะเป็นปีตราแผ่นดินนี่ไงตราแผ่นดินทั้งหมดเลยนะคะ ที่หยิบมาอย่างละ2เหรียญ เป็นเหรียญ1บาทตราแผ่นดินทั้งหมดทั้ง6เหรียญ2เหรียญนี่ชำรุดนะคะชำรุด อันนี้ป้านาถให้ก่อนแต่เที่ยวหน้ามาไม่ให้แล้วนะคะ ไม่ให้แล้ว เหรียญ1บาทตราแผ่นดิน อันนี้จะเป็นปี 2500 เห็นไหมคะ สังเกตที่ดี 2500 นะคะ เหรียญ1บาทตราแผ่นดินปี 2500ป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ 2,500 นี่เป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะ เหรียญหมุนเวียน เหรียญหมุนเวียนในรัชกาลที่ 9 นะคะ ต่อจาก 393 2493 มีค่ะเหรียญ1บาทแต่ยังไม่เคยปรากฏเจอนะคะ เจอได้ทั่วไปก็เนี่ยค่ะ 2500 ต่อจาก 2500 นะคะ ก็จะมาเหรียญตราแผ่นดินเช่นกันนะคะ ตราแผ่นดินเหรียญนี้จะเป็นเหรียญตราแผ่นดินเสด็จนิวัฒน์พระนครนะคะ เสด็จนิวัฒน์พระนครเป็นตราแผ่นดินด้านหลัง ด้านหน้าเป็น2พระองค์ ผลิตออกมาปี 2504 เหรียญนี้เพื่อนรับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ ตราแผ่นดิน 2504 รับซื้อเหรียญละ20 บาท อันนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกค่ะ ที่ระลึกเหรียญแรกในสมัยรัชกาลที่ 9 นะคะ เหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครมีความเชื่อว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณ เพราะฉะนั้นนะคะจึงปรากฏเห็นอยู่ตามแผงพระทั่วไปใช่ไหมคะ หลายคนก็คงจะเคยผ่านไปเห็นตามแผงพระจะมีเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครวางขายด้วย เพราะเป็นเหรียญที่หนึ่งในพุทธคุณนะคะ เชื่อกันแบบนั้นค่ะ รับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะ ต่อมา ตราแผ่นดินเช่นกันนะคะ แต่เป็นพ.ศ. 2505 เหรียญนี้ผลิตเยอะค่ะจำนวนผลิตของ 04 ก่อนนะคะ 2504 จำนวนผลิต 4,300,000 เหรียญก็ถือว่าไม่น้อยนะคะ 4,300,000 นี้ผลิตเยอะนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกค่ะ แต่ได้รับความนิยมค่ะจำนวนผลิตเยอะ แต่เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณและได้รับความนิยมจึงราคาสูงนะคะ ราคาไม่ตก เคยราคาสูงนะคะ เหรียญหนึ่งเคยขายได้ถึง 500-600 บาท ช่วงระยะสั้นๆค่ะ ทะลุเกิน 500 บาทนะคะ เหรียญ1บาทตราแผ่นดินปี 2504 เสด็จนิวัฒน์พระนครเนี่ยค่ะ เคยมีราคาสูงมาก เคยได้รับความนิยมสูง มาสุดท้ายเหรียญตราแผ่นดินปี 2505 2505 นี่เป็นเหรียญหมุนเวียน ในรัชกาลที่ 9 เหรียญนี้ผลิตเยอะมากนะคะ ถึง 800 ล้านเหรียญ 800 ล้านเหรียญนะคะเหรียญ1 บาทใหญ่ตราแผ่นดิน 2505 ป้านาถรับซื้อเหรียญละ4 บาทแต่2เหรียญนี้ที่ส่งมาแบบนี้ถือว่าเป็นชำรุดนะคะถ้าท่านใดที่ต้องการจะส่งเหรียญขายป้านาถแบบนี้ขายไม่ได้นะคะป้านาถไม่รับซื้อเพราะขายต่อไม่ได้ป้านาถรับซื้อมา4 บาทป้านาถขายออก5 บาท5 บาทถ้าคนเจอแบบนี้เขาก็ไม่ซื้อแล้วค่ะเขาถือว่าเป็นเหรียญชำรุดนะคะ ส่งมาในสภาพสมบูรณ์อย่างนี้อย่างนี้ใช้ได้ค่ะ ถือว่าใช้ได้สภาพสมบูรณ์แต่ถ้าอย่างนี้ถือว่าชำรุดนะคะอย่าส่งมาค่ะใครที่คิดจะส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะชำรุดอย่าส่งค่ะไม่รับนะคะขายต่อไม่ได้ไม่รับเหรียญครุฑค่ะครุฑป้านาถรับซื้อทุกครุฑเลยนะคะขอให้เป็นครุฑนะคะครุฑรัชกาลที่9เหรียญนี้ก็ชำรุดแต่ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน วันนี้ให้ก่อนแต่เที่ยวหน้าไม่ให้แล้ว ค่ะเหรียญครุฑในรัชกาลที่9จะมีด้วยกันทั้งหมด แยกออกไปได้6ชนิด6ชนิดคือเหรียญครุฑบาท17นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทครุฑเฉียงปี20ค่ะรับซื้อเหรียญละ12 บาทครุฑเฉียงปี2522เนี่ยค่ะ2522รับซื้อเหรียญละ12 บาท จะมีครุฑตรงอีกเหรียญหนึ่งนะคะแต่ไม่มีตัวอย่างมาให้ดูครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ20 บาท มาครุฑเฉียงครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะครุฑ5 บาทเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ30 บาทเป็นเหรียญแท้นะคะไม่แท้ไม่รับแต่ถ้าแบบนี้ชำรุดนะคะชำรุดแบบนี้ไม่รับค่ะ เนี่ยค่ะชำรุดแบบนี้ไม่รับนะคะชำรุดไม่ต้องส่งมา ค่ะ ต่อมาเหรียญครุฑ10 บาท2สี เนี่ยค่ะครุฑธนาคารไทยแห่งแรกรับซื้อเหรียญละ80 บาท นะคะครุฑรับซื้อทุกเหรียญทุกเหรียญที่เป็นครุฑนะคะทวนอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวป้า ไม่เห็นไม่ถ้าเหรียญ5 บาท ครุฑตรง ไม่มีถ้ามีนะคะเดี๋ยวป้าจะเอาตัวอย่างมาให้ดู เหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญที่เป็นครุฑค่ะ ครุฑบาท17รับซื้อ20 บาท ครุฑ10 บาท2สี ครุฑ10 บาท2สีรับซื้อ80 บาท ครุฑเฉียงรับซื้อ12 บาทครุฑตรง รับซื้อครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ20 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นะคะไม่แท้ไม่รับเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละ เก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละ30 บาทค่ะนะคะเน้นย้ำเลยนะคะ ไม่แท้ไม่รับค่ะครุฑเก้าเหลี่ยม แล้วสภาพต้องสมบูรณ์นะคะชำรุดแบบนี้ไม่ต้องเอามา ไม่ต้องส่งมานะคะเนี่ย เจ้านี้ก็ส่งมาเหรียญค่อนข้างชำรุด อย่างเหรียญเนี้ยจริง ๆ ก็ชำรุดนะคะ แต่ถ้าบางคนเขาเล่นเหรียญแปลกเขาก็อาจจะคิดว่าเป็นเหรียญแปลกเป็นเหรียญแตกลายงาแต่สำหรับป้านาถนะคะเหรียญแบบนี้มาเป็นเหรียญชำรุดค่ะเพราะป้านาถไม่นิยมเล่นเหรียญแปลกเหรียญแปลกเหรียญตลกเหรียญหายากอะไรเงี้ยป้านาถไม่ได้เล่นนะคะไม่นิยมค่ะ ถ้าใครบอกว่าแปลกมาพอมาถึงป้านาถนะป้านาถตีเป็นชำรุดหมด อย่างยกตัวอย่างให้ดูครุฑเนี่ยมีปลอมนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะเหรียญเนี่ยเหรียญปลอม อันนี้ครุฑเฉียงปี20เห็นไหมคะก็ปลอมเนี่ยดูดิ ปกติเขาจะเป็นสอดไส้ทองแดงใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาไม่ได้สอดไส้ค่ะเขาเคลือบเขาชุบไปเฉย ประมาณว่าเป็นเอาทองแดงมาแล้วก็มาชุบ ถ้าเหรียญจริงของเขานะคือเขาสอดไส้นะคะข้างนอกเขาเป็นแผ่นเลยนะคะไม่ได้ทาไม่ได้ฉาบมาแบบนี้ อันนี้เหมือนแบบฉาบผิวเฉยค่ะเหรียญปลอม มีนะคะมีเมื่อก่อนนะคะไม่ใช่ตอนนี้ สมัยนี้เขาไม่นิยมปลอมเขาใช้วิธีกันอื่นกันเมื่อก่อนเขา ทำเงินปลอมออกมาใช้จ่ายกันค่ะ